แสงอาทิตย์ยามบ่ายของกรุงเทพมหานครสาดส่องผ่านกระจกนิรภัยบ้านมหึมาของเพนท์เฮาส์ชั้นสูงสุดของอาคาร วัฒนากุลชัยทาวเวอร์ เผยให้เห็นทิวทัศน์ของมหานครที่แผ่กว้างสุดลูกหู ลูกตาตึกระฟ้าเสียด แทงท้องฟ้า เส้นทางด่วนคดเคี้ยวราวกับงูยักษ์ และเบื้องล่างนั้น ชีวิตผู้คนนับล้านกำลังเคลื่อนไหวอย่างไม่หยุดนิ่ง แต่ภายในห้องทำงานที่โอ้อารูราและเงียบสงบแห่งนี้ราวกับว่าเวลาได้หยุดนิ่งลง คุณหญิงอมราวัฒนากุลชัย ประธานกรรมการบริหารแห่งวัฒนากุลชัยกรุ๊ป นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานไม้สักขัดเงาราคาแพงระยับสายตาคมปริบของเธอ กวาดมองเอกสารในมือชุดสูทผ้าไหม สั่งตัดพิเศษจากปารีส ขับเน้นรูปร่างที่ยังคงสง่างาม แม้วัยจะล่วงเลยเข้าสู่ปีที่สิบห้าที่เครื่องประดับเพชรบนคอและข้อมือส่องประกายวับวาวทุกอิริยาบถบ่งบอกถึงอำนาจบารมีและความมั่งคั่งที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ทว่าลึกลงไปดวงตาคู่ อันหากใครสังเกตให้ดีพอจะเห็นเงาแห่งความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยว ที่ซ่อนอยู่ชีวิตที่รายล้อมโดยความสำเร็จและเงินทองกลับขาด ซึ่งความอบอุ่นที่แท้จริงเสียงโทรศัพท์ภายในดังกังขึ้นเบา ทำลายความเงียบคุณหญิงอมรากอมลาก รับสายเสียงของคุณวิชัย เลขานุการผู้ภักดีดังขึ้น ท่านประธานครับมีเด็กชายคนหนึ่ง อ้างว่าชื่อต้นกล้า เขาบอกว่าอยากจะขอพบท่านเป็นการส่วนตัวครับ น้ำเสียงของคุณวิชัยแฝงความลังเล เขาบอกว่าเป็นเรื่องด่วนและสำคัญมากครับ คุณหญิงอมราขมวดคิ้วเล็กน้อย เด็กชาย มาจากไหน ใครอนุญาตให้เขามา ความหงุดหงิดชายชัดในน้ำเสียง เขา บุกเข้ามาทางล็อบบี้ครับ ท่านรปภพยายามห้ามแล้ว แต่เขาดื้อมาก และเขากำลังถือ รูปถ่ายเก่าใน เล่มหนึ่งครับ รูปถ่ายเก่าหัวใจของคุณหญิงอมรากระตุกวูบอย่างประหลาด ความทรงจำในอดีตที่พยายามฝังกลบผุดขึ้นมา ให้เขาขึ้นมา เธอสั่งเสียงเรียบพยายามควบคุมความรู้สึกที่ปั่นป่วนภายในไม่นานนัก ประตูห้องทำงานก็เปิดออกร่างเล็ก ของเด็กชายวัยประมาณสิบขวบ ก้าวเข้ามาเสื้อผ้าเก่าปอมแมมตัดกับความหรูหราของห้องอย่างสิ้นเชิงไม่หน้า สูบตอบดวงตากลมโตคู่นั้น ชายแววเด็ดเดี่ยว และมีความหวังเด็กชายตัวน้อย ยืนนิ่ง มองตรงมาที่คุณหญิงอมราด้วยแววตาที่ทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ คุณคุณคือคุณหญิงอมราใช่ไหมครับ เด็กชายถามเสียงสั้นเล็กน้อย ใช่ ฉันเอง มีธุระอะไร น้ำเสียงของเธอยังคงเย็นชา เด็กชายสูดหายใจลึก ก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น ยื่นรูปถ่ายขาวดำที่ซีดจาง ส่งให้ ยายผม ยายมาลี ท่านบอกว่าถ้าผมเดือดร้อนที่สุดให้มาหาคุณ ท่านบอกว่า คุณคือความหวังสุดท้ายของผม มือของคุณหญิงอมราสั่นเทาเล็กน้อย เมื่อรับรูปถ่ายนั้นมา ในรูปคือชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง ชายหนุ่มที่เป็นรักแรกและรักเดียวของเธอ ชายหนุ่มที่เธอจำใจต้องทอดทิ้งไปเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนตามคำสั่งของบิดา และข้างทางเขาคือหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอไม่เคยรู้จัก และในรูปนั้นมีแววตาที่คล้ายกับเด็กชายตรงหน้านี่เหลือเกิน ยายของเธอคือใคร แล้วเด็กคนนี้ ยายมาลีบอกว่า คนในรูปคือพ่อกับแม่ของผมครับ ต้นกล้าพูดเสียงแผ่ว พ่อผมเสียไปนานแล้ว ส่วนแม่แม่ก็เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ผมอยู่กับยายมาลีแต่ แต่ยายกำลังป่วยหนักมากครับ น้ำตาเริ่มคลอหน่วยตาของเด็กชาย เราไม่มีเงินเลย ยายบอกว่า บางที คุณอาจจะช่วยเราได้ โลกทั้งใบของคุณหญิง อมราหมุนคว้างเธอจ้องมองใบหน้าของต้นกล้าสลับกับรูปถ่ายในมือ อดีตที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว กลับมาปรากฏตรงหน้าในร่างของเด็กชายคนนี้ หลานชาย หลานชายที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ วิชัย เธอตะโกนเรียกเลขานุการ ตรวจสอบเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ คุณวิชัยรับคำสั่งและรีบออกไป คุณหญิงอมราหันกลับมามองเด็กชายตรงหน้า ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา ทั้งตกใจ สงสัย หวาดกลัวและความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ เธอนั่งลงก่อน เธอพูดเสียงอ่อนลงเล็กน้อย เล่าเรื่องยายของเธอให้ฉันฟัง ต้นกล้าเล่าเรื่องราวชีวิตที่แรนแค้นในชุมชนแออัดริมคลอง ชีวิตที่ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำและอาการป่วยที่ทรุดลงเรื่อยของยายมาลี คุณหญิงอมราฟังเงียบ หัวใจที่เคยแข็งกระด้างราวกับน้ำแข็งเริ่มมีรอยร้าว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คุณวิชัยกลับมารายงานพร้อมข้อมูลที่ยืนยันว่าทุกคำพูดของต้นกล้าเป็นความจริง พ่อของเขาคือภาคิน รักแรกของคุณหญิงอมราดริงทิง และเขาได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อมาลิวัน ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ทิ้งลูกชายไว้กับมาลีน้องสาวของเธอ บ่ายวันนั้น รถยนต์โรลรอยสีดำสนิท เคลื่อนตัวออกจากตึกวัฒนากุลชัยทาวเวอร์อย่างเงียบเชียบ มุ่งหน้าสู่มุมหนึ่งของกรุงเทพที่ราวกับอยู่คนละโลกกับอาณาจักรของคุณหญิง อมรารัตคันรู เลี้ยวเข้าสู่ซอยแคบแทบสองข้างทาง เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าที่ปลูกติดกันแน่น ขนาดอากาศอบอ้าวและมีกลิ่นอับชื้นลอยมาปะทะจมูก คุณหญิงอมราก้าวลงจากรถด้วยท่าทีสง่างามเช่นเคย แต่แววตาของเธอฉายแววไม่คุ้นเคย และอึดอัดเล็กน้อย เธอเดินตามคุณวิชัยเข้าไปในตรอกเล็กๆจนถึงบ้านไม้ผุพังหลังหนึ่ง ความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ เธอนั่งลงก่อน เธอพูดเสียงอ่อนลงเล็กน้อย เล่าเรื่องยายของเธอให้ฉันฟัง ต้นกล้าเล่าเรื่องราวชีวิตที่แร้นแค้นในชุมชนแออัดริมคลอง ชีวิตที่ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำและอาการป่วยที่ทรุดลงเรื่อยของยายมาลี คุณหญิงอมราฟังเงียบๆหัวใจที่เคยแข็งกระด้างราวกับน้ำแข็งเริ่มมีรอยร้าว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คุณวิชัยกลับมารายงานพร้อมข้อมูลที่ยืนยันว่าทุกคำพูดของต้นกล้าเป็นความจริง พ่อของเขาคือภาคิน รักแรกของคุณหญิงอมราจริงๆ และเขาได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมาลีวัน ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ทิ้งลูกชายไว้กับมาลีน้องสาวของเธอ บ่ายวันนั้น ประตูเปิดแง้มอยู่เผยให้เห็นหญิงชราผอมเก่งนอนซมอยู่บนเสื่อเก่า คุณ คุณมาจริงๆเหรอคะ ป้ามาลีพยายามยันตัวลุกขึ้นอายโคลกนายหน้าซีดเซียว แต่แววตาฉายแววบางอย่างที่คุณหญิงอ่านไม่ออก ฉันคืออมรา คุณหญิงแนะนำตัวเสียงเรียบ ฉันมาเพราะเด็กคนนั้น ป้ามาลีน้ำตาไหลพราก ขอบคุณจริงๆค่ะคุณหญิงดิฉัน ดิฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆ ถ้าดิฉันเป็นอะไรไปเจ้าต้นกล้ามันจะอยู่ยังไง เธอคร่ำครวญ พลางแอบชำเลืองมองปฏิกิริยาของคุณหญิง คุณหญิงอมราถอนหายใจยาว เธอไม่ชอบสถานการณ์นี้เลย แต่ความรับผิดชอบและเสียงเรียกร้องลึกติ่งในใจทำให้เธอไม่อาจเพิกเฉยได้ ฉันจะช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลและฉันจะรับต้นกล้าไปอยู่ด้วย แววตาของป้ามาลีเป็นประกายวูบหนึ่ง ก็จะกลับมาสราซอยดังเดิม จริงเหรอคะ คุณหญิงเมตตาจริง ๆ แต่แล้วดิฉันล่ะคะ ฉันจะจัดหาที่พักและคนดูแลให้ คุณหญิงตอบ เธอจะได้พักรักษาตัวอย่างสบายใจ การต่อรองจบลงด้วยการที่คุณหญิงอมราจัดการย้ายป้ามาลีไปยังโรงพยาบาลเอกชนหรู และรับต้นกล้ากลับไปยังคฤหาสน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเธอคฤหาสน์วัฒนากุลใช้ใหญ่โตราวกับพระราชวัง สวนสวยที่ได้รับการตกแต่งอย่างดีสระว่ายน้ำสีฟ้าครามและตัวบ้านที่โอ่อ่าทำให้ต้นกล้าเหมือนหลุดเข้ามาในโลกแห่งเทพนิยายเด็กชายตาโต ด้วยความตื่นตะลึง แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกหวาดกลัวและแปลกแยกทุกอย่างที่นี่ ดูเงียบเชียบเย็นชา และเต็มไปด้วยกฎระเบียบ คุณหญิงอมราชหาห้องนอนที่หรูหราที่สุด ให้ต้นกล้า มีของเล่นราคาแพงและเสื้อผ้าแบรนด์เนมวางเรียงราย แต่สิ่งที่เด็กชายต้องการไม่ใช่สิ่งของเหล่านี้ เขารู้สึกเหงาและคิดถึงยาย คิดถึงชีวิตเก่าหลัง แม้จะลำบาก แต่ก็มีความอบอุ่นคุณหญิงอมราพยายามทำหน้าที่ย่า แต่ก็ทำได้อย่างเก้กังกัน เธอไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อน และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความห่างเหิน เธอส่งต้นกล้าไปเรียนโรงเรียนนานาชาติที่แพงที่สุด แต่ที่นั่น ต้นกล้ากลายเป็นเป้าสายตาเขาสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วดิฉันล่ะคะ ฉันจะจัดหาที่พักและคนดูแลให้ คุณหญิงตอบ เธอจะได้พักรักษาตัวอย่างสบายใจ การต่อรองจบลงโดยการที่คุณหญิง อมราจัดการย้ายปามาลีไปยังโรงพยาบาลเอกชนหรู และรับต้นกล้ากลับไปยังคฤหาสน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเธอ คฤหาสน์วัฒนากุลชัยใหญ่ต่อกับพระราชวัง เสื้อผ้าแม้จะแพง แต่เขาก็ใส่ไม่เป็น และเด็กที่นั่นก็มองเขาด้วยสายตาดูถูกทำให้ต้นกล้ารู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นไปอีก ในขณะเดียวกัน ป้ามาลีที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลก็เริ่มแสดงท่าตุแท้ออกมา เธอโทรศัพท์หาคุณหญิงอมราบ่อยครั้งเรียกร้องเงินทองเพิ่มขึ้นเรื่อย อ้างสารพัดเหตุผลและเริ่มพูดจาเปรยเนยถึงอดีตทำนองว่าถ้าสื่อรู้ว่าคุณหญิงเคยทอดทิ้งคนรัก และไม่เคยรู้ว่ามีหลานชื่อเสียงของตระกูลวัฒนากุลชัยคงจะเสียหายไม่น้อย คุณหญิงอมราเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเธอ เธอสั่งให้วิชัยสืบประวัติของป้ามาลีอย่างละเอียด และพบความจริงที่น่าตกใจ ป้ามาลีไม่ได้ป่วยหนักอย่างที่อ้าง เธอเป็นนักพนันตัวยงและติดหนี้สินมากมาย ที่สำคัญเธอรู้มาลอดว่าภาคินมีลูกชาย และพยายามติดต่อคุณหญิงอมรามาหลายครั้ง แต่ไม่สำเร็จ การปรากฏตัวครั้งนี้คือแผนการที่จะใช้ต้นกล้าเป็นเครื่องมือในการรีดไถเงินก้อนโต ความโกรธและความผิดหวังถาโถมเข้าใส่คุณหญิงอมรา แต่เมื่อเธอมองแปงตันกล้าเด็กชายผู้บริสุทธิ์ ที่กำลังพยายามปรับตัวกับโลกใบใหม่ เธอก็รู้สึกสงสารและผูกพันอย่างประหลาด คืนนอึงเธอเดินผ่านห้องนอนของต้นกล้า และเห็นเขานั่งมองรูปถ่ายพ่อแม่และร้องไห้เงียบ หัวใจของคุณหญิง เจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอเริ่มใช้เวลากับต้นกล้ามากขึ้นสอนการบ้าน เขาอ่านหนังสือให้ฟัง พาไปสวนสนุกแม้จะยังความเก้กังกัง แต่กำแพงน้ำแข็งรอบตัวเธอก็ค่อยทลายลงต้นกล้าเองก็เริ่มเปิดใจ เขารู้สึกได้ถึงความจริงใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีเย็นชาและเริ่มเรียกเธอว่า คุณย่า ด้วยความรู้สึกที่แท้จริง แต่ป้ามาลีไม่ยอมหยุดง่ายๆ เมื่อเห็นว่าคุณหญิงเริ่มผูกพันกับต้นกล้า เธอก็ยิ่งได้ใจ เธอสร้างเรื่องว่ามีคนมาข่มขู่เรื่องหนี้สิน และต้องการเงินก้อนใหญ่เพื่อปิดปาก คุณหญิงอมราปฏิเสธอย่างเย็นชา ฉันให้เงินเธอได้ตามความเหมาะสม แต่ฉันจะไม่ยอมถูกแบล็กเมล ถ้าคุณหญิงไม่ให้ ก็อย่าหาว่ามาลีใจร้ายนะคะ ป้ามาลีขู่เสียงเย็น นักข่าวสมัยนี้หูไวนะคะ เรื่องลูกชายคนเดียวของคุณภาคิน กับหลานชายที่เพิ่งปรากฏตัว คงจะเป็นข่าวใหญ่ที่น่าสนใจทีเดียว ความตึงเครียดมาถึงขีดสุด คุณหญิงอมราจัดงานเลี้ยงการกุศลครั้งใหญ่ที่คฤหาสน์แขกเรือระดับสูงมากมายมาร่วมงาน ท่ามกลางแสงสีและเสียงดนตรี ป้ามาลีปรากฏตัวขึ้นในชุดที่ดูไม่เข้ากับงาน เธอเดินตรงเข้ามาหาคุณหญิงอมราด้วยท่าทีที่พร้อมจะระเบิดทุกอย่าง คุณหญิงคะ คงจะเป็นข่าวใหญ่ที่น่าสนใจทีเดียว ความตึงเครียดมาถึงขีดสุด คุณหญิงอมราจัดงานเลี้ยงการกุศลครั้งใหญ่ที่คฤหาสน์แขกเรือระดับสูงมากมายมาร่วมงานท่ามกลางแสงสีและเสียงดนตรี เราคงต้องคุยกันให้รู้เรื่องคืนนี้ ปามาลีพูดเสียงดัง พอให้คนรอบข้างได้ยิน คุณหญิงอมราพยายามควบคุมสถานการณ์ นี่ไม่ใช่งานของคุณกลับไปก่อน แล้วเราคอยคุยกัน ไม่ค่ะ ต้องคุยเดี๋ยวนี้ ป้ามาลีขึ้นเสียง คุณหญิงต้องจ่ายเงินให้ดิฉัน ไม่งั้น ทุกคนในที่นี้จะได้รู้ความจริงว่ามหาเศรษฐีอย่างคุณหญิงอมรา ทอดทิ้งลูกสะใภ้กับหลานชายแท้ๆให้อยู่ในสลัมมาเป็นสิบปีได้ยังไง เสียงฮือฮาดังขึ้น แขกทุกคนหันมามองเป็นตาเดียว แสงแฟลชจากนักข่าวที่แอบเข้ามาในงานสว่างวาบ คุณหญิงอมราหน้าซีดเผือด เธอรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะพังทลายลง ในขณะนั้นเอง ต้นกล้าซึ่งแอบดูเหตุการณ์อยู่ด้วยความเสียใจและสับสนก็วิ่งออกมา อย่าทำแบบนี้เลยครับยาย คุณย่าท่านดีกับเรามากแล้ว ปามาลีหันขวับ แกไม่ต้องมายุ่ง นี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แกมันก็แค่เด็กโง่ที่ถูกเขาหลอกใช้คำพูดนั้นแทงใจต้นกล้าอย่างจัง เขามองหน้าป้ามาลีแล้วหันไปมองคุณหญิงอมรา น้ำตาไหลพราก ผม ผมไม่รู้จะเชื่อใครแล้ว เด็กชายพูดจบก็วิ่งหนีออกจากงานไปทันที ต้นกล้า คุณหญิงอมราร้องเรียก แต่เด็กชายวิ่งหายไปในความมืดแล้ว วินาทีนั้น คุณหญิงอมราตระหนักได้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าหลานชายคนนี้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทอง หรืออาณาจักรธุรกิจ เธอมองหน้าป้ามาลีด้วยแววตาที่เย็นเยียบและเด็ดขาด เกมของเธอจบแล้ว มาลี เธอหันไปสั่งรปภเชิญผู้หญิงคนนี้ออกไป และแจ้งตำรวจด้วย ข้อหาบุกรุกและพยายามกรรโชกทรัพย์ จากนั้นเธอหันไปเผชิญหน้ากับแขกเหรื่อและนักข่าว ดิฉันมีเรื่องสำคัญจะชี้แจงค่ะ คืนนั้นคุณหญิงอมราเล่าความจริงทั้งหมดอย่างไม่ปิดบัง เธอเล่าถึงอดีตความผิดพลาด และการปรากฏตัวของต้นกล้า เธอยอมรับความผิด แต่ก็เปิดโปงแผนการของป้ามาลี ด้วยหลักฐานที่คุณวิชัยรวบรวมไว้ มันเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต แต่เธอก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แทนที่จะมีชีวิตอยู่กับคำโกหกและความกลัว ข่าวของคุณหญิงอมรากลายเป็นประเด็นร้อนในสังคม มีทั้งเสียงวิจารณ์และเสียงเห็นใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้ออกตามหาต้นกล้า คุณวิชัยและทีมงานช่วยกันตามหา จนกระทั่งพบกล้ากลับไปที่ชุมชนแออัดเดิม คุณหญิงอมราไปหาเขาที่นั่นด้วยตัวเอง เธอก้าวลงจากรถหรูเดินฝ่าตรอกแคบที่เคยมาเยือน ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เธอพบต้นกล้านั่งร้องไห้อยู่ริมคลองน้ำเน่า ต้นกล้ามีเรื่องสำคัญจะชี้แจงค่ะ คืนนั้นคุณหญิงอมราลาเล่าความจริงทั้งหมดอย่างไม่ปิดบัง เธอเล่าถึงอดีตความผิดพลาดและการปรากฏตัวของต้นกล้า เธอยอมรับความผิด แต่ก็เปิดโปงแผนการของป้ามาลีด้วยหลักฐานที่คุณวิชัยรวบรวมไว้ มันเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต แต่เธอก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แทนที่จะมีชีวิตอยู่กับคำโกหกและความกลัว ข่าวของคุณหญิงอมรากลายเป็นประเด็นร้อนในสังคม เธอเรียกเสียงแผ่ว เด็กชายหันมามอง น้ำตาอาบแก้ม คุณยา คุณหญิงอมรานั่งลงข้างคา เขาดึงร่างเล็กเด้งเข้ามากอดเป็นครั้งแรกในชีวิต ย่าขอโทษนะ ย่าขอโทษสำหรับทุกอย่าง น้ำตาของคุณหญิงไหลออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ย่าอาจจะไม่ใช่ย่าที่ดีที่สุด แต่ย่ารักหนูนะ ต้นกล้า ย่ารักหนูจริงๆ ต้นกล้าสะอื้นอยู่ในอ้อมกอดนั้น ผม ผมก็รักคุณย่าครับ ทั้งสองกอดกันเงียบๆ ท่ามกลางบรรยากาศของชุมชนแออัด แต่มันกลับเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตของคุณ หญิงอมราปามาลีถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย คุณหญิงอมราไม่ได้ทอดทิ้งเธอเสียทีเดียว เธอยังคงช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล แต่ไม่ยอมให้เข้ามาในชีวิตของเธอ และต้นกล้าอีกชีวิตในเขตหานวัฒนากุลชัย เปลี่ยนไป มันไม่ได้เงียบเหงาและเย็นชาอีกต่อไป มีเสียงหัวเราะของเด็กชาย มีความอบอุ่นของการเป็นครอบครัว คุณหญิงอมราเรียนรู้ที่จะเป็นย่าเธอ ใช้เวลากับต้นกล้ามากขึ้น เปิดใจรับฟังและแสดงความรักอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ต้นกล้าเองก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กที่เข้มแข็งเข้าใจโลก และรู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง เขาไม่ได้ลืมรากเหง้าของตัวเอง เขายังคงกลับไปเยี่ยมเพื่อนทึ่นที่ชุมชน และชักชวนให้คุณหญิงอมราช่วยเหลือพัฒนาชุมชนนั้นให้ดีขึ้น คุณหญิงอมราอาจจะสูญเสียภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบไปบ้างในสายตาคนนอก แต่เธอกลับค้นพบสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ นั่นคือความสุขที่แท้จริงจากการมีความรักและการให้อภัย เธอเรียนรู้ว่าอดีตไม่ได้น่ากลัวเสมอไป ถ้าเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน และครอบครัวที่แท้จริง ผมก็รักคุณย่าครับ ทั้งสองกอดกันเงียบๆท่ามกลางบรรยากาศของชุมชนแออัด แต่มันกลับเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตของคุณ หญิงอมราปามาลีถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย คุณหญิงอมราไม่ได้ทอดทิ้งเธอเสียทีเดียว เธอยังคงช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล แต่ไม่ยอมให้เข้ามาในชีวิตของเธอ และต้นกล้าอีกชีวิตในเขตห้าน วัฒนากุลชัย เปลี่ยนไป มันไม่ได้เงียบเหงาและเย็นชาอีกต่อไป มีเสียงหัวเราะของเด็กชายมีความอบอุ่นของการเป็นครอบครัว คุณหญิงอมราเรียนรู้ที่จะเป็นย่าเธอ ใช้เวลากับต้นกล้ามากขึ้น เปิดใจรับฟังและแสดงความรักอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ต้นกล้าเองก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กที่เข้มแข็ง เข้าใจโลก และรู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง เขาไม่ได้ลืมรากแห่งง่าของตัวเอง เขายังคงกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆที่ชุมชน และชักชวนให้คุณหญิงอมราช่วยเหลือพัฒนาชุมชนนั่นให้ดีขึ้น คุณหญิงอมราอาจจะสูญเสียภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบไปบ้าง ในสายตาคนนอก แต่เธอกลับค้นพบสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ นั่นคือความสุขที่แท้จริงจากการมีความรักและการให้อภัย เธอเรียนรู้ว่าอดีตไม่ได้น่ากลัวเสมอไป ก็ไม่ได้วัดกันที่สายเลือดเสมอไป แต่วัดกันที่ความรักความเข้าใจและความรับผิดชอบหลายปีต่อมา ต้นกล้าเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จในแบบของตัวเอง เขาไม่ได้สืบทอดธุรกิจของคุณหญิงอมรา แต่เลือกที่จะทำงานด้านการพัฒนาสังคมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส เขากลายเป็นความภาคภูมิใจของคุณหญิงอมราอย่างแท้จริง เย็นวันหนึ่ง ทั้งสองนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่คฤหาสน์หลังเดิม บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข และความเข้าใจคุณหญิงอมรามองหลานชายด้วยแววตาเปี่ยมรัก ขอบคุณนะต้นกล้าที่เข้ามาชีวิตของย่า ต้นกล้าหันมายิ้ม ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณย่า ที่สอนให้ผมรู้ว่า ความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไปทิ้งไว้เพียงเงาของสองย่าหลานที่นั่งเคียงข้างกัน เป็นภาพสะท้อนว่าแม้ชีวิตจะเริ่มต้นด้วยความแตกต่างและอุปสรรค แต่ด้วยความรักและความเข้าใจ ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงและงดงามได้เสมอ และนี่คือบทพิสูจน์ว่าครอบครัวที่แท้จริง คือที่ที่หัวใจได้พบกับความสุข เรื่องราวของคุณหญิงอมราและต้นกล้า ไม่ได้เป็นเพียงตำนานในแวดวงสังคมชั้นสูง แต่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มันสอนให้รู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่คือความสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจดี มันสอนให้รู้ว่าความผิดพลาดในอดีตสามารถแก้ไขได้ด้วยการยอมรับความจริงและการให้อภัย ที่สำคัญที่สุดมันสอนให้รู้ว่าแม้จะมาจากต่างชนชั้นต่างสภาพแวดล้อม แต่หัวใจของมนุษย์ก็สามารถเชื่อมโยงกันได้ ด้วยสายใยแห่งความดีงามและความเมตตาคุณหญิง อมรายังคงเป็นประธานกรรมการบริหารแห่งวัดแดงวัฒนากุลกุลชัยกรุ๊ป แต่อาณาจักรของเธอไม่ได้มีเพียง ตัวเลขทางธุรกิจอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยโครงการเพื่อสังคมมากมาย ที่ต้นกล้าเป็นผู้ริเริ่มเธอเรียนรู้ที่จะใช้ความมั่งคั่งเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ต้นกล้าไม่ได้ลืมชีวิตในชุมชนแออัด เขาก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสมอบการศึกษาและอนาคตให้กับเด็กที่เคยตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับเขา เขากลายเป็นแสงสว่างและความหวังให้กับผู้คนมากมาย คุณวิชัยยังคงทำหน้าที่เลขานุการผู้ภักดี เขามองดูการเปลี่ยนแปลงของคุณหญิงอมรา และความเติบโตของต้นกล้าด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ ส่วนป้ามาลีหลังจากได้รับบทเรียนราคาแพง เธอก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบเงียบในบ้านพักคนชราที่คุณหญิงจัดหาให้ แม้จะยังมีความคมขื่นหลงเหลืออยู่บ้าง แต่เธอก็ได้เรียนรู้ว่าความโลภและการการแก้แค้นไม่เคยนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง และเรื่องราวนี้